สนับสนุนโดย อีซูซุ มิวเอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของเราแล้วนะคะ เทคนิคการตีไกล on the tee แล้วก็วิธีการลดสกอร์ on the green นั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
มีอะไรมาแนะนำคะในช่วง นี้
On the Tee ในสัปดาห์นี้นะครับวันมาและท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เป็นคิวของปรนพ นพกุลวงหล่อนะครับในชื่อตอนว่า Stand Check
อืม อ่า
โอ้ชื่อนี่เท่ตลอดเลยฝรั่งตลอดเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ ใครเป็นคนช่วยคิดเนี่ย
ใช่นะครับก็ต้องไปติดตามนะครับว่า On the Tee จะเป็นยังไง ส่วนช่วงของ
<laughs> ค่ะ
On the Green นะครับเป็นคิวของผมนั่นเองนะครับ <laughs> ชื่อตอนภาษาไทยตลอดเลยสู้เขาไม่ได้นะ ชื่อตอนว่ากล้ามเนื้อสไตล์นะครับคือคือตอนตั้งเนี่ยไม่ได้คิดนะ
อ๋อ
แต่ว่ามีคนทักว่ามันกังนำสไตล์หรือเปล่า
เออใช่เมื่อกี้กำลังจะพูดเลย
เหมือนนะ แต่ว่า จริงๆ ผมไม่ได้คิดนะเออเป็นกล้ามเนื้อสไตล์ต่างๆ
กล้ามเนื้อสไตล์
ในการเล่นกอล์ฟก็ต้องติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไง
ใช่แล้วค่ะ ในช่วง On the Tee และ On the Green ติดตามกันเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Royal James ศาลายานะครับ อยู่กับปนพนพกุลวงหล่อครับผม
วันนี้เนี่ยผมมีมีเทคนิคมีวิธีการเช็คง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการยืนว่าเรายืนแบบนี้เนี่ย
คนละแบบครับผม
อ่าดีหรือเปล่าหรือว่าต้องปรับปรุงอะไรไหมโดยการยืนนะผมอยากจะจำแนกเป็นสอง
อืม ผม
สองแบบก่อนแล้วกัน คือการยืนที่แคบเกินไป
อืม
กับการยืนที่กว้างเกินไปแบบแรกคือการยืนที่แคบเกินไป
กว่า ครับผม
นะการยืนที่แคบเกินไปนะครับมีข้อดีเหมือนกันนะโบเชนครับการยืนที่แคบเกินไปเนี่ยมีข้อดีคือเราสามารถที่จะหมุนสะโพกได้ง่าย
ครับผม ครับผมตอน backswing
อ่าตอน backswing นะครับเวลาขึ้นมาก็จะหมุนไปข้างหลังได้ง่าย
อืม ครับผม
นะครับเนื่องจาก องศาการหมุนมันมันจะไม่ไม่กว้างมาก
อ่าใช่ฐานมันไม่ได้แบะออกไปเยอะครับผมหมุนได้เยอะขึ้นครับ
อ่า ใช่ก็จะหมุนได้ง่ายนะครับ ข้อดีที่สองคือเวลาเราถ่ายน้ำหนักเนี่ยจะรู้สึกว่าถ่ายน้ำหนักได้ง่ายมากเลย
อ่าเพราะช่วงการถ่ายมันสั้นๆ
อ่าใช่ใช่จากจากขวาไปซ้ายมีระยะแค่ไม่กี่เซนนะก็จะถ่ายไปได้ง่ายๆครับนั่นก็คือข้อดีของการยืนแคบนะแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันครับคุณเชนถ้าเกิดว่า
ครับผม อืม
เราเป็นนักกอล์ฟที่ยืนแคบเกินไปเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยที่จะสังเกตได้คือเวลาที่จะต้องการมุมเสยขึ้นเนี่ยจะทำได้ยาก
ครับ อ๋อจริงครับผม
อืม ว่าอาจจะทำได้นะแต่ว่าก็ต้องมาชดเชยส่วนอื่นอาจจะเป็นการดึงหัวกลับมาข้างหลังก็ทำให้วงสวิงนั้นไม่สมบูรณ์อีกกับข้อที่สองเนี่ยข้อเสียของการยืนแคบเนี่ยถ้าเกิดว่าตี
อ่า
driver แล้วแล้วยืนแคบเกินไปเนี่ย
ครับ
เวลาจบวงเนี่ยถ้าเกิดตีแรงๆแล้วแล้วพยายามที่จะกระชากน้ำหนักถ่ายแรงๆเราจะยืนไม่อยู่นะ
ครับผม อ๋อจริงเพราะว่าช่วงของการถ่ายน้ำหนักสั้นมาก
เออ ใช่
ถ้าแรงเยอะๆเนี่ยมันถ่ายไปแล้วมันยืนไม่ได้ล้นถูกต้อง
ล้นอ่าน้ำหนักจะล้นไปนอกเท้าแล้วก็จะยืนไม่อยู่นั่นคือข้อเสียสองข้อของการยืนแคบทีนี้มาดูการยืนกว้าง
ถูกต้อง ครับ กว้างมากเกินไป
อ่านะครับการตี
ครับ
driver เนี่ยแน่นอนว่าเราพยายามที่จะยืนให้กว้างอยู่แล้วแต่ถ้ากว้างมากเกินไปก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะข้อดีข้อแรกคือการยืนกว้างเนี่ยจะทำให้ฐานมั่นคง
ครับผม ครับผม อืม
อ่านะ
อาใช่
ยืนแล้วรู้สึกมั่นใจไม่ล้มแน่นอน
อืม
นะครับ ข้อดีข้อที่สองในช่วงการถ่ายน้ำหนักเนื่องจากเท้าขวาและเท้าซ้ายอยู่ห่างกันดังนั้นช่วงการถ่ายน้ำหนักเนี่ยจะสามารถทำได้แรงนะ
อ๋อ ทำได้เยอะกว่า
ไม่ทำไม่ง่ายนะแต่ทำได้เยอะกว่า
อา ทำได้เยอะกว่าอืม
อ่าคือกระชากแรงๆมาได้เลยถ่ายน้ำหนักมาได้นะครับ
อืมถูกต้องครับ
แต่ว่า ข้อเสียก็มี
ครับ
นะการยืนกว้างมากเกินไปแต่ข้อแรกเลยคือสะโพกจะหมุนได้ยากนะถ้าเรายืนกว้างมากเกินไปเวลา backswing ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่ตัวจะทิ้วหรือว่าสะโพกเนี่ยจะจะโยกมาทางขวา
อาคือเนื่องจากสะโพกเนี่ยมันหมุน
อืม
ไปรอบตัวได้ยากขึ้นก็เลยจะชดเชยเป็นท่าอื่นแทนอา
อืม ใช่ปัญหาที่ตามมาคือจะเป็นการตี reverse ละ
อา
อ่าการ reverse คือน้ำหนักจะไม่ถ่าย
เป็นผลพลอยได้ไป
อ่าใช่อันที่สองคือก็คล้ายๆกันพอหมุนสะโพกได้ยากเนี่ยการถ่ายน้ำหนักก็ทำได้ยากเหมือนกัน
อืม
นะมันก็ก็จะเป็นข้อเสียสองข้อเรารู้ถึงข้อดีข้อเสียไปแล้วนะครับนี่เรามาดูว่าเรามีวิธีเช็คไหมว่าจะยืนแค่ไหนแล้วถึงจะพอดีนะครับลองเช็คถ้าจบวงถ้าเกิดว่าถ้าจบวงเนี่ยต้นขาสองข้างเนี่ยมาชิดกันได้และน้ำหนักมาอยู่ที่ขาซ้ายเต็มๆแล้วก็ขาซ้ายตั้งตรงเนี่ยนะอันนั้นแปลว่าท่านสามารถที่จะยืนยืนในระยะนั้นได้
ครับ ครับ ยืนที่พอดีแล้ว
อ่านั่นพอดีแล้วแต่ถ้าปรากฏว่าลองยืนกว้างแล้วอ่าปรากฏว่าตีมา
อา ครับผม
ต้นขาชิดกันยากมากเลย
อา ถ้าเรายืนกว้างเกินไป ต้นขาชิดยากมาก
อืม ใช่นั่นแปลว่าเรายืนกว้างเกินไปทีนี้มาดูว่าถ้าแคบเกินไปเนี่ยนะครับ ให้ท่านลองยืนปกติก่อนนะแล้วลองตีด้วย
ครับ
driver ดูถ้าเกิดว่าเวลาตี
ครับ
จบวงด้วย driver เนี่ยแล้วปรากฏว่าล้มอ่าล้มไปทางด้านซ้าย
อา ยืนไม่อยู่นั่นเอง
นะครับ หรือว่าล้มมาทางด้านหน้าใช่นั่นแปลว่าท่านอาจจะยืนแคบเกินไป
ครับผม อา
นะแต่คือการถ่ายน้ำหนักอะไรทำได้ง่ายนะแต่ปรากฏว่าพอจบวงแล้ว
มันล้น
ยืนไม่ได้เออตีแรงๆตีไม่ได้ต้องตีเบาๆเพื่อยืนให้อยู่นั่นแปลว่า
อืม ครับผม
ท่านมีการยืนที่แคบเกินไป นะก็ลองไปเช็คกันดูนะสองแบบง่ายๆ
ก็เช็กง่าย ๆ เพราะบางทีบอกให้เท่าหัวไหล่
อืม
หัวไหล่คนเราไม่เท่ากัน
ใช่
ครับผม แล้ววิธีนี้เช็กเนี่ยค่อนข้างได้เป็นมาตรฐานที่สุดแล้ว
นะครับ ใช่ก็เป็นมาตรฐานของแต่ละคนก็ไป adjust เอาแล้วก็เอาไปปรับดูให้แต่ละคน
ครับ ยืนให้พอดีนั่นเอง
อืม
ขอขอบคุณคุณโอ๊คมากครับ ส่วนนี้คือช่วงของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักกอล์ฟตีไกลถึงเล่นลูกสั้นได้ไม่ดี จากสถิตินะครับพบว่านักกอล์ฟสมัครเล่นที่ตีได้ระยะไกล มีปัญหากับการเล่นลูกสั้น หรือลูกต่ำกว่าร้อยหลาลงไปมากกว่านักกอล์ฟทั่วไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราไปค้นหาคำตอบกันดีกว่าครับ ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้น ที่นักกอล์ฟตีไกลส่วนใหญ่นะครับมักเล่นลูกสั้นได้ไม่ดี เกิดจากการที่นักกอล์ฟตีไกลจะมีลักษณะของกล้ามเนื้อที่เขาเรียกกันว่าพวกกล้ามเนื้อเร็ว กล้ามเนื้อที่เร็วนั้นนะครับประโยชน์ในกอล์ฟของมันก็คือสามารถเร่ง speed ได้เร็วทำให้ speed ในสวิงมีอัตราที่สูงจนทำให้ตีได้ระยะที่ดี แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับกล้ามเนื้อที่เร็วนั้นจะมีการกะน้ำหนักในระยะสั้นที่ยากกว่านักกอล์ฟทั่วไป เพราะพวกกล้ามเนื้อเร็วจะถนัดในการเร่ง speed ที่เร็วมากกว่าการกำหนดระดับน้ำหนัก หรือการทำงานแบบช้าๆ เหมือนกับนักวิ่งที่วิ่งได้เร็วๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าให้พวกเขามาวิ่งใน speed ที่ช้าลง ย่อมทำได้ยากกว่าการวิ่งเร็วๆด้วยซ้ำ ในทางตรงกันข้ามนะครับ เราจะเห็นได้ว่านักกอล์ฟที่มี speed ไม่มากนัก หรือที่เขาเรียกกันว่าพวกกล้ามเนื้อช้า มักมีสถิติการเล่นลูกสั้น หรือลูกที่ระยะต่ำกว่าร้อยหลาได้ดีกับทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านักกอล์ฟประเภทกล้ามเนื้อเร็ว และนักกอล์ฟกล้ามเนื้อช้า จะมีข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบที่แตกต่างกันออกไป นักกอล์ฟที่มีกล้ามเนื้อเร็วนะครับ ย่อมมี speed ในการตีมาก ทำให้ตีได้ไกลกว่านักกอล์ฟทั่วไป แต่ข้อเสียของมันก็คือกล้ามเนื้อที่เร็วนั้น ย่อมทำให้การตีลูกในระยะที่ต้องควบคุมน้ำหนักทำได้น้อยลงกว่าคนอื่นๆเช่นกัน ส่วนนักกอล์ฟที่มีกล้ามเนื้อปกติไปถึงกล้ามเนื้อช้าเหล่านี้นะครับ จะมีความได้เปรียบในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักในระยะสั้นๆ เพราะกล้ามเนื้อที่ไม่เร็วมากนัก ย่อมควบคุมการทำงานในช่วงน้ำหนักต่างๆ ได้แม่นยำกว่าคนที่กล้ามเนื้อเร็ว แต่ข้อเสียของคนที่กล้ามเนื้อช้าก็อย่างที่เรารู้กันดีครับ พวกเขาจะมีอัตราการเร่ง speed ที่ไม่มากนัก ทำให้ระยะการตีไปได้ไม่ไกลนัก จากทฤษฎีนี้นะครับ อาจตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทำไมนักกอล์ฟตีไกลใน รีแม็ก ลองไดหรือการแข่งขันตีไกลชิงแชมป์โลก ที่นักกอล์ฟเหล่านั้นนะครับ เกือบทุกคนจะตีได้ระยะกว่า สี่ร้อย หลา ถึงไม่มีใครตัดสินใจไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ของทัวร์โปรเลยสักคน ทั้งๆที่ดูแล้วนักกอล์ฟที่ตีได้ระยะ สี่ร้อย กว่าหลา น่าจะได้เปรียบมากๆในการเล่น นี่แหละครับคือคำตอบ เพราะนักกอล์ฟที่ยิ่งตีไกล กล้ามเนื้อยิ่งเร็วขนาดไหน พวกเขาย่อมควบคุมน้ำหนักการเล่นในระยะสั้นได้น้อยลงนั่นเอง แต่ก็อย่าเพิ่งตัดสินนะครับว่าใครตีไกลจะต้องเล่นลูกสั้นไม่ดีทุกคนผมอยากให้ท่านผู้ชมดูอย่างบาบาวัตสันหรือฟิลมิเคอร์สัน ที่เป็นนักกอล์ฟตีไกลทั้งคู่นะครับ แต่สามารถเล่นลูกสั้นได้อย่างสุดยอด นักกอล์ฟทั้งสองคนนี้นะครับ โค้ชกอล์ฟชื่อดังหลายต่อหลายคนยกให้เขาเป็นนักกอล์ฟระดับพรสวรรค์ในการเล่นลูกสั้นเลยด้วยซ้ำ เหตุผลที่นักกอล์ฟทั้งสองคนนี้เล่นลูกสั้นได้ดีนะครับ นอกจากพรสวรรค์ที่เขาพกติดตัวมาแล้ว เขายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าพรแสวง บาบาวัตสันและฟิลมิเคอร์สันเป็นนักกอล์ฟที่จัดอยู่ในประเภทกล้ามเนื้อเร็วโดยแท้จริงแต่พวกเขาจะให้เวลากับการฝึกซ้อมลูกสั้น หรือที่ลูกระยะต่ำกว่าร้อยหลามากกว่าคนอื่นๆ เพราะพวกเขารู้ดีว่าในจุดแข็งย่อมมาพร้อมกับจุดอ่อนเสมอ แล้วสิ่งที่จะมาอุดจุดอ่อนเหล่านั้นก็คือการฝึกฝนที่มากกว่าคนอื่น ปัจจุบันโปรในทัวร์นะครับ อัตราในการฝึกซ้อมในแต่ละวันนะครับ จะมีการฝึกซ้อมลูกสั้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสวิง แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า บับบ้าวัตสันและฟิลมิเคอร์สันให้เวลากับการซ้อมลูกสั้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการฝึกซ้อมในแต่ละครั้งของพวกเขาเลยทีเดียว ซึ่งตรงกันข้ามกับทัวร์โปรคนอื่นๆโดยสิ้นเชิง อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม จุดแข็งในกอล์ฟของแต่ละคนจะมาพร้อมจุดอ่อนเสมอ ความสำคัญจึงควรไปอยู่ที่คุณจะรับมือกับจุดแข็งนั้นยังไง และลบร่องรอยของจุดอ่อนได้มากแค่ไหน
อ่า stance check นะครับของโปรนบก็เป็นตอนที่พูดถึงเรื่องของการยืนนะครับว่าการยืนกว้างยืนแคบมีผลดีผลเสียยังไงมีวิธีเช็คเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็คือบางคนเนี่ยท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าไหล่คนเราไม่เท่ากัน
อ่าใช
คือคือใน่ตำรากอล์ฟเนี่ยเขาจะเขียนว่าเวลายืนเนี่ยให้ยืนเท่ากับหัวไหล่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าวันกับผมเนี่ยไปยืนเท่ากับหัวไหล่เนี่ยมันไม่เท่ากันนะไหล่ดูไหล่ผมกับไหล่วันๆเนี่ยคนละไซส์เลยนะครับ
ดูสิ จะยังไงก็ไม่เท่านะคะ
ใช่ครับ อ่าโปรนบก็มีวิธีเช็คนะครับที่สามารถเช็คได้ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ส่วนของ on the green นะครับเป็นคิวของผมเองนะครับชื่อกล้ามเนื้อสไตล์คือกล้ามเนื้อในกอล์ฟเนี่ยแต่ละคนมีกล้ามเนื้อที่ไม่เหมือนกันบางคนกล้ามเนื้อเร็วบางคนกล้ามเนื้อช้ากล้ามเนื้อเร็วเนี่ยก็จะอย่างที่เรารู้กันวันๆว่าตีได้ไกลแน่นอนแต่ว่ากล้ามเนื้อเร็วๆเนี่ยมันก็ควบคุมเรื่องของระยะสั้นๆได้ยากเหมือนกันอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็อืม
ก็เป็นข้อดีข้อเสียก็ต้องปรับเอาไปใช้กันเองนะครับผม
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในช่วง On the Tee และ On the Green ค่ะ ช่วงหน้าจะมีอะไรน่าสนใจในช่วง Play Off ต้องติดตามกันค่ะ